มือควันครับ หนึ่งแล้วครับพี่น้องหนึ่ง
ทางน้ำที่จริง
นี่หลังหนึ่งครับ
ต้องดิ้นนะโอ้เห็นดังแล้วเห็นดังแล้ว
หน้าทางเลย
นี่เห็นดังเลย
เอ้ยเอ้ยมองสิเป็นตะถึก
สองแต้ม
นะสองเอ้ยขอทาพี่น้องงุ้มหุ้ย
คือนับคือนับ
คืนน้ำก็แห้งหรอวะ
จังหวะ
<laughs> เป็นปลาคือกบครับ
โอ้กบจริงกบสามหมื่นด้วยเนี่ย
ฮะ
สามสาม
มีมจัง
ตกน้ำซ้ำ
เฮ้ย
เออสีเนี่ยคืออยู่เนี่ย
โอ้ยเป็นไงพี่น้อง บรรยากาศรถเกี่ยวเขาครับพี่น้อง ว่าเดี๋ยวใส่เนี่ย มันได้กินบ่กบ โอ้นกตูมไปละ ไปครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้ผู้ทุกคนครับผม พ่อผมพันอ่างอีสานเขียวครับ ป๊าดเกี่ยวไว้ครับ แล้วว่าแล้วทงหน้าสามทงหากินเฮา เมียนจนหล่อนเมื่อเช้าเกี่ยวอยู่ทงฟังสุดคลองพูนเนาะพี่น้อง พูนอันนั้นเป็นคูคลองเลยพี่น้องเมื่อเช้าเกี่ยวฟังนั่น น้าเก็บห้าสิบไร่มั้ง บ่แม่นห้าสิบดอกใหญ่โพดเอิ้นน้อยโพดประมาณหกสิบเจ็ดสิบไร่ครับ น้าสามเจ้าเนาะ รถคันนี้เมียนมือเดียว สองมือเกี่ยงตับ ไปใส่แหนบคือเอาล่ะครับพี่น้องนี่ สิบสองหลังแล้วครับเงี้ยก็เป็นเงี้ย ครอบจักรวาลเนาะนี่แหละจักรวาลกบปลาเข็งกับ ปลาเข็งสดกับไป เงี้ยเนาเนี่ยพี่น้อง นี่ เนาแบบอย่าบอกใครเลยล่ะ แมงวันเขียวปวดหัว มากับสุดล้อครับมื้อนี้ จานบิ๊กไปแห่บุญกฐิน <laughs> ไป ผู้ตอมเขา <laughs> เดี๋ยวเฮาไปใส่ ฟังพุ่นครับพี่น้อง มองเมื่อมันมองเกี้ยวเมื่อวานดอก คาดว่ามันดิตื่นอยู่มันเร็วเดี๋ยวไปใส่ฝากคล้องเห็นกบอยู่ตัวหนึ่งมาแรงไปครับเขาไม้ใกล้ๆหน้าผมนั่นแหละ จวด
ทางทางมองนี่เขาเจ้าอะดันไปอัดไป
บัวครับมาเมื่อเช้าวันนัด
ไล่หยังไล่สดเนี่ย
ถ่ายไปลง YouTube ครับ
เที่ยวไงวะน่ะรถอ่ะ
วันที่สิบสาม
สาม
ครับ
รถนี่เนี่ย
บัวรถน้อย
ผู้ใดน่ะ
อันนี้รถบ้านซาด เอาก็มาจากรถเกี่ยวแล้วพี่น้องพุ่น เกี่ยวแล้วๆครับ เกี่ยวมาแต่มุมพูน เดี๋ยวไปเทครับบัดนี้พุ่นละรถตุ๊กก็จอดอยู่พุ่นโอ้แดดคักแดดเนี่ย รถตุ๊กจอดอยู่หน้าสวนครับพี่น้อง พุ่นละเนาะ บรรยากาศช่วงนี้ครับอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ละมองผมพา เอฟ ซี มานอนคืนนี่แหละครับพี่น้องคลองนี่ คลองน้าเจ้าของนี่ละ <laughs> คลองนี่หากินได้ทั้งปีครับ นี่แหละหน้าผม เฮ็ดแอมแมะอยังนี่ละเขาบ่คือของเขาเจ้าดอกน้ามันสูงครับเบิ้งรถคู่คลอง <laughs> ขึ้นภูเขาไปหุ่นพี่น้อง ไปก็ได้ ปลาสดเขาก็จับใส่แนบเรียบร้อยแล้วครับนี่ ถึงลังละสามสี่ตัวมูนี่ก็ตายได้นะครับ เดี๋ยวสิใส่ ฟังละหกหลังได้พี่น้อง อันบ่ทันเกี่ยว นั่น ครับอันเกี่ยวแล้วครับ เนี่ยใส่กลับไปนี่แหละพี่น้อง โอ้ไปลำให้นั่นดีเว้ย ป๊าด รถใหญ่เกี่ยวสาใจเลยพี่น้องเบิ่ง ตั้งแต่พุ่น สุดเปีย เกี่ยวหมู่บ้านยามมื้อแลงกับมื้อนี้ครับเบิดมื้อ เลี้ยวเลยป๊าดสาใจอีหลี คันมันคู่โบตานี่โอ้ย หามือสิแล้วบ่ <laughs> แม่นเว้าบาปดอกคักอีหลีซ่าซ่ากว่ากันครับ ไปครับพี่น้องโอ้ยเบาหลายหรอ เมื่อนขึ้นเขาพญาแจกเด้อพี่น้องเขาขึ้นเล่าครับของพญาแจกมาเด้อผู้ใดอยากม่วน <laughs> เดี๋ยวไปใส่มังหันผมเห็นกบอยู่มันเป็น ทอลงคว้างครับเมื่อคืนมันนั่งยิ้มใส่ผมอยู่ เดี๋ยวจัดมันสวยๆเลยมื้อเนี่ย นี่ล่ะพี่น้อง นั่งยิ้มใส่ผมอยู่เนี่ยเมื่อคืนกบตัวหนึ่ง มันต้องอยู่หม่องเก่าแหละครับมันบ่ไปใส่ดอก กบอ่ะ อย่ามาใกล้เตือบ นี่มันเป็นทอลงคว้างครับน้ำย่อยติ้งติ้งอยู่นี่ ฮะ ยังไม่รู้จักเขียวเหรอกล้าแสดงตัวตน <laughs> เอาใส่ดีพี่น้อง คนจังจะบ่เห็นเลยคนขี่รถดูได้ย่ำขึ้น เดี๋ยวเอาเสียงเสียงไว้มุมนี้เนาะมุมนี้ ไปอันนี้ก็จะเป็นรอบสี่นิ้วนะครับความละเอียดประมาณนี้แหละ บ่มีหยังหลาย งานี่เป๊ะเอาคือสั้นวะ <laughs> บ่ถึงวะ ยาวสี่สิบเซนเด้อพี่น้องท่อหนาสี่ครับ ท่อหน้าสี่นิ้ว อย่าบรรทัดไปวัดเด้อมันบ่ตรงเด้อ ภาษาทอครับ เดี๋ยวจะจัดสูตรตำตึกกันมันพี่น้องนี่ ใส่เข้าไปเลย ซ้ำนี่แหละครับ มีจากตัวม้าเบิดละกบว่ามันเหม็นครับพี่น้อง มันพอลงคว้างหน่อยมั้ย ใส่ง่ายๆครับใส่บ่ยากจักหน่อย เอานี่ประมาณนี้เด้อเนี่ยเนาะ แล้วได้กับปูสั่นละปัญหาบ่แม่นดอก หน้านี่บ่มีอันนั้น บ่หากินง่ายเบิด ปุ๋ยปลูกกันเลยพี่น้อง นี่ วิดโปกไปครับ เพราะว่าหน้าแบบนี้มัน เดี๋ยวใส่น้ำเสน่ห์จังหน่อย นี่ รับรองมาเบิดทั้งอำเภอ เพื่อจะเข้ารอบ โอ้บ่ได้กิน สุดยอดอีหลี <laughs> แต่ผู้ใส่ยังเมาเนาะกบมันสิบ่มาได้ยังไง ไปเรื่อยๆกันมื้อเช้าเด้อพี่น้องใส่เบื้องหลังเดียวครับ ว่ามันก็ค่ำแล้ว ช่วงนี้ก็ยากเอ่อ ยากตากเขายากเขาขึ้นเล่าเด้อพี่น้อง คลิปกับบ่มีเวลาตัดงามปานใดหรอกครับเอาพอลงๆพอเบมๆไปเลย บ่มีเวลามานั่งตัดใส่ละเอียดปานนั้น ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยพี่น้องจักหน่อยครับ ยากยาก ถึงเสียตุ่มปลาไหลถึงเสียแนบกบโอ้ อยากแยกล่างได้ขึ้นนั่นเนาะ แยกแยกสามล่างนี่เนาะ ไปติดตามครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม จวด มา หวังว่าคือจะมีคนเห็นหรอวะ พอเกี่ยวบ่ล่ะพี่น้องสุดหูสุดตาเลยครับปุ่นเขาเหลียงบัดซ้ำกัน เดี๋ยวจะใส่น้ำมันนี่ครับจักหกหลัง วัดใจครับวัดใจเดี๋ยว ใส่หาหม่องก่อนพี่น้อง ว่าเอาสิรู้ว่าหม่องใดมีบ่มีเนาะสิไปจุ่มไว้เบิดหามันบ่ถึก พุ่นละรถเฮา ไปตะเวนกับคำค่อย ยามมื้อแลงครับ ของนี่ใส่เบ็ดนี่ถึกดีเด้อครับปลาหลายเด้อ สวัสดียามมื้อเช้าครับผม ยามแหนบเฮา <laughs> หลังจากที่ ไปเต้นหน้าฮ้านบุญกฐินมาเมื่อคืนนี่โอ้ยตื่นสวยมาอาจารย์บิ๊กอ่ะทักทายพี่น้องนะ
ครับ
ไป มองเกี้ยวเขา ไม่ไหมครับ เบิ่งกบสิเขาว่าพี่น้องหกหลัง คนละครึ่งทาง เป็นวัดจังไรได้อพี่น้อง ไปบ่ได้
บ่บ่
<laughs> ย่านขี้ต้มดิ นี่ละหลังแรกเขา สอดจงโปงอยู่ คือบ่ นี่ครับพี่น้อง มันป่าก็เป็นกบอ่ะ <laughs> เขาเกี่ยวเขาไม่ไหมได้พี่น้อง เบิ่งห้อยหลด แทนแทนแทน เฮ้ยมีอยู่บิ๊ก บิ๊กอย่ารอเลย หนึ่งหลอดครับนี่ ตัวตรงทำนะ บิ๊กรอเดียวบิ๊ก สูตรปลาเน่านี่มัน รุนแรงอีหลี นี่ตัวบักงามเลยพี่น้อง เจอปลาเข็งใหญ่เข้าไปนี่ เอาอยู่นี่ก่อน บ่ต้องย่านออกครับแงบเฮา บ่ว่างาปิ่นงาแตกดอก ปุ่นไฟหนูพี่น้องเห็นบ่แดงยังครึ่งอยู่ ใส่เลี้ยงไปนี่สามหลังครับ แต่นอนหลังหนึ่งเนาะ <laughs> อยู่ใส่ละบิ๊กโอ้นี่ นี่นี่หลังหนึ่ง นี่บ่ได้ <laughs> เทียนเทียนเทียนโอ้มีอยู่บิ๊กมีอยู่ ขี่ไล่ดอกบิ๊ก โอ้ยกบตัวตรงอยู่ <laughs> ขี่ดินทรายอันปาก อ่ะถือว่ายังบ่ทันฟ้าวครับ โอ้ย เบิ่งขี้ดินทรายเนี่ย หาน้ำล้างสิบ่มีเว้ย โอ้ยหนูพี่น้อง โอ้ย พี่น้องมาคุยหนู พี่ เดี๋ยวให้จานเบียกมาจัดอยู่ บอกแม่มก็ดมหนูบ่เป็นดอก มึงซอง ซองยางงามเลยพี่น้อง โอ้ยยังมาเศร้าซองยางงามมาบิ๊ก เออ ถ้าเบิ่งเมื่อวานมันรถเกี่ยวใหม่ๆมัน บ่อันนั้น เพีย ทางเหลี่ยมมองๆเลย ไปครับพี่น้อง ดึกหนาหันแล้วเมื่อคืนนี่ <laughs> พอจะแจ็คเด่น <laughs> เอาขึ้นรถพ่วงส่งเงาแล้วพี่น้อง อยู่นี่หลังหนึ่งครับ มีบ่ มีบ่ กูดจูดอยู่ อ้าวไอ้นี่หลังหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยขึ้นน้ำขึ้นน้ำขึ้นน้ำ เต็งเต็งเต็งอู้เห็นแล้วครับเห็นแล้วนี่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  ปึ๊บโอ้สองครับผม อุ้ยเบียก หลังนี้สองเบียก หลังนี้สองวะ เฮ้ย อันนี้กระปูนี่เฮ็ดให้มันเน่าด้วยพี่น้อง เด็กการเฮือนเด้ โอ้ยหาน้ำล้างแหนบก็บ่มี มันจะขี้ตมเว้ย ไป ถือว่าหมานครับ ล้างน้ำจะบ่ายก่อนโอ้ หยอกลงไป บ่ได้เฮ็ดง่ายดอกแนมเฮาก็ได้ ผู้สั่งไว้ก็ <laughs> รออยู่หั่นจนเฒ่าโลด ไปโอ้กบแม่เดี๋ยวหาก็บ่เห็น ตัวน้อย ไปพี่น้องเดี๋ยวย่างกลับขึ้นหม่องก่อน ไปหลังที่สามครับบักแม่มไหลนกเอี้ยงดำลง นกเอี้ยงหลายครับเกี่ยวเขาไม่มาหากินตั๊กแตน
เอาอย่างนี้ยุ่งกันตัวนั้นแต่มาบินมาบินมึงเกือบแล้วมึง
เอ้า ไหลนก <laughs> นี่ครับหลังหนึ่ง
ลงสียังไง
โอ้ นั่งกูจูดแต่ละพี่น้อง ไปเบิ่งครับ แม่นหยัง ถึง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 
ตัวตัวเยอะเยอะ
ใส่กบอ่ะ เฮ้ยมันเป็นเองเลยวะ ว่ามัน <laughs> กระปูตัว
เย้
โอ้ย ตายเปล่าแล้วพี่น้อง บ่ถึก นี่อยู่รอเถียงหน้าผมนี่แหละนั่นเถียงหน้าใส่รอบเขานั่นแหละ ไปผมครับทั้งหน้าหลังนึง นะแก่มือ <laughs> มันกินเหี่ยวโอ้ยกระปูกี่ตัวกัน อันนี้ก็เกี่ยวเขามือควันครับ หนึ่งแล้วครับพี่น้องหนึ่ง
ล้างน้ำที่จริง
สามเลยโอ้ <laughs> ได้พี่ เอ้ยกบเสือปะ นี่ใส่ขางคล้องขางทางล่ะพี่น้อง เอาเกี่ยวเขาไม่ไหมเขาดีเลยกบก็ได้เนาะ แปลกเว้ย ปวดเต็นยัวๆเลยพี่น้อง สาม สันตัว นั่นว่ามาตาให้นั่นขันแท้ที่สอง บ่ถึกอืมมาทรยศ มากองอยู่หลังนี้ทั้งหมด กบนี่คือจอยเนาะจอยบ่ มึงเนี่ย
มากินเฮีย
เอาก็ถือว่าสูสีอยู่พี่น้อง หาหลังได้จักตัวละบ่นี่ แม่นหกเจ็ดอยู่ ไปหลังหนึ่งอยู่พูดฝากคู่พุ่นแล้วก็ไปหม่องบ่ทันเกี่ยวเขาครับมันสิถือว่า
มันเกี่ยวของใช่ไหม
สุดรอเฮาก็ติดตามมาตลอดครับ <laughs> เฮ็ดหน้าตา
ยากยาก มีอย่างบ่ล่ะกดยัง
นี่บ่มีบ่ขี้ลายปานนั้นติ มึงดู หลังนี้เป็นคนยามไปแล้ว คู่ปรับเปิ้น
เลี้ยวซ้าย
มิดจัด น้ำแห้งว่ะ
ปลาเน่าครับพวก เหม็นหรอ
<laughs> เหม็นเกินเลยบ่กล้ามาดิ
เหม็นจัด
ท่านนี่ก็
เจ้าน้าไปพวงมาน่ะ
น้ำไหลอยู่นะครับพี่น้อง ฮะ
เจ้าน้าไปพวงมา
บ่นี่ใส่อ้อมเป็นเดี๋ยวอยู่หกหลัง
เจ้ามาเลย
อ้อมให้สั่งกกตาลไปพูน ไปฟ้าวแล้วครับพี่น้อง
ปลาดิ
ตาลบืน ไปหยอกจานบิ๊กพูนะไปพูน แน่นเร็ว ไปเดี๋ยวไปมองบ่ท่านเกี่ยวเขาครับบัดนี้มันจะถือว่ากล่องห้องก็สั้นๆหรอก <laughs> หนาว
โดดเจาะๆที่นี่
กวนไม่เลยครับ <laughs> กวนไม่เลยครับ <laughs> ไปมองเขาใส่เบิ้งครับหน้าทอเลยพี่น้อง เห็นตัวแท้ๆมันจะถือว่า
หาทองเลย อะไรโอ้โหจังว่าตรง
อ่ะหลังเขาใส่เบิ้งครับ
ใส่เนี่ย
มีบ่กบ
นี่เลยเนี่ย
นี่เด้ตรงปุ๋ยงุ้มเฮ้ย
โอ้คือ คือนับคือนับ
คืนน้ำก็แห้งหรอวะ
จังหวะ
<laughs> เป็นปลาคือกบครับ
โอ้กบเจ๊กบตามมึงด้วยเนี่ย
ฮะ
ตามตาม
มีมจัง
มันตรงน้ำซ้ำ
เฮ้ย
เออสีเนี่ยคืออยู่เนี่ย
โอ้ยเป็นไงพี่น้อง
สีคืออยู่เนี่ย
กบก็มีกบเสยวะ น่าแปลกใจจริงๆเลี้ยใส่จอกันปัน
ข้างนี้ไม่ใช่
กบสามตัวเลยไหม
ใส่ใจจุ่มไม่เลย
โอ้ย งามครับ เนี่ยสูตรนี้ไปลองเบิ่งได้อพี่น้องสูตรตำตึก
เป็นไตโบเรียก
เฮ้ยแม่ม บอกแล้ว อย่ามานั่งให้ฉันเห็น <laughs>
นั่งเลยดิมัน
เออ นั่งยิ้มใส่อยู่นี่แหละหน้าทอด <laughs> ตัวได้ยิ้มเหมือนกันน่ะรายงานไหม
เรียบร้อยแล้ว
ไหน ตายสามยังไง
ไอ้ปู่นะเอาอีกว่ากบ
ไป ไปพี่น้อง เห็นปะนั่นละ หลังปุ่นตึกสามมันมาดาพูนครับกลางๆปายุค่าเนาะ
เอิบเอิบเอิบว่างเปล่า
คือว่า ฮะ ผมมีอีกตัว ป้าเป็นไปได้จังใดวะ ไปหลุนเซ็งเลย
ยืดไก่อย่างนี้
บ่ถือครับพี่น้อง ไปพี่น้องแม่มนั่น นี่เต้นจ้าจ้าบ่ นี่ว่าบางเป้าอยู่เด้อ
มีแต่ความว่างเปล่า
ฮะ ยังวะ
ยังดูได้ยังไง ถืออยู่ตัวนึงนี่
เฮ้ยอยู่หาบ่เย็นดิ
เนี่ย
<laughs> โอ้ยถึกจะดีนะ
ถืออยู่
เอาเถอะ
ถืออยู่ตัวนึง
<laughs> โอ้ยยังวะ
เนี่ยนี่อยู่หน้าเขาอยู่ เขาได้บอกว่าอะไรซ้ำนะ
หลังแหลกคือส่งคือเนี่ยหม่องบ่ทันเกี่ยวนี่มั้ย ไปนี่หลังหนึ่งครับ
ต้องดิ้นนั่นโอ้เห็นดังแล้วเห็นดังแล้ว
หน้าทางเลย
นี่เห็นดังเลย
เอ้ยเอ้ยมองสิเป็นตะถึก
สองแต้ม
นะสองเอ้ยขอทาพี่น้อง
เอาอย่างเงี้ยปลาคอไป
ใส่ เอาคุบ <laughs> ได้มันป่า ใส่ นี่ โอ้ตัวงามพี่น้องเลี้ยงไว้หุย ไปจับอยู่ ผุดหลังหนึ่ง สางน้อยโอบกตาล
มาใส่หา
ใส่หางด้วยหางบ่มีกบเนาะ ใส่ร่องเบิ่งหมายเนาะ บ่มีน้ำไหล ไปหลังนี้ก็อยู่หม่องเปียงน้ำครับ เดี๋ยวอาจจะถึงงูนี่นี่
นี่เนี่ย
พี่ทั้งพี่ นี่ในศอก จะจะ มิดจัด
ว่างว่าง
<laughs> โอ้บักกงเหล็กเข้าประมาณเลย
เออ
พี่น้องเบียง ย้อนว่าบ่มีกบ พี่น้องว่าจักตัวนี่
งูเห่าดังเหีย
กองจุบกึ่มอยู่
งูป่า
เบิ่ง บักข้างเหลียง ของแท้บักเหลี่ยมอ้อก็มี
ทางไหนมัน
พูดกกสะเบียง
หลายโอ้ย
เขาเพิ่นพ่อเกี่ยวเด็ดตรงนี้ งูหลายบทกบเลยบ่อยู่ หลังสุดท้ายครับผม นี่
และ
นี่วะ
บ่มีดอกครึ่งทางหนึ่ง เฮ้อเฮ้อเออมีอยู่
นี่เกือบบ่รอด <laughs> มีอยู่พี่น้องมีอยู่
มันหลีอยู่นี่สิ
หนึ่งตัวครับอืมก็ถือว่ามีกบครับไหมนี่ พูนใส่บักไก่หนึ่งอ้อมไปพูน อ้อมมากบบักตาลเนี่ยครับ ใส่ เอาไปใส่กับไปแล้วโอ้ย ไปกลับรถครับพี่น้อง เฮา บ่ได้เอาถุงมาใส่กบตำนะมื้อนี้ ยามเรียบร้อยครับพี่น้อง เห็นหน้าตาสงสัย เดี๋ยวไปเทอยู่บ้านครับผมเพราะว่า บ่มีแนวใส่ครับ นี่แหละ ไปน้ำคู่คว้างเลยพี่น้องออดรอด อ่ะฮอดบ้านแล้วพี่น้องฟ้าวไปหาเนาะ
เอาจริงมาใส่
เทไปหมดเลยวงยกรถเออมันบ่เต้นไว้ปานนั้นดอกมันอิ่ม
แม่นบ่ล่ะมาเต้นไว้ปานนั้นดอก
หนึ่งแต้ม คงยุ่งนะ ยังไงแห้งหลายมันหักตะไคร้ นะเพราะมันออก อันนี้สอง
เป็นคืออยู่นี่ บ่ลง
อืม
โอ้
แต่งามๆครับพี่น้อง
สงสัยนักท้องวะ ยิ้มบด
หลังนี้สาม หลังอยู่ปากทัวครับสามเลย ปวด มันบ่ค่อยเต้นดอกกบมันจุก <laughs>
เหงาไปเข็ง
เอาว่าดีพี่น้องเนี่ย
ดีครับ
เชลซีกับลูกชายลูกชาย
เหงาไปเข็ง
วันนี้ก็วันเสาร์พี่น้องหยุดงานจะไปแห่บุญดิบัดนี้
เขาแย่อยู่
แม่บุ
ก็แห่ตัว
เฮียเขาวัด
แห่เขาวัดเนี่ย
ไป
ม่วนคุบเลย จะได้เอาเขากับเราให้แจกบ่
อาแต่เฮียอยู่
<laughs> ยากพี่น้องช่วงนี้โอ้ยจักเอาบุญจัก เอาเขา
ทั้งบุญทั้งของเป็นเรา
ทั้งเกี่ยวเขาทั้งเขาขึ้นเล่า พวกมากินเนี่ยรับบ่ตื่นจักเที่ยพุ่นละ
อาจจะเมาอยู่
โอ้ตัวนั้นก็ปิ้นท้อง ไว้เด้อ
ยิ้มผลวะ
<laughs> มันหนาวกบคันยามหนาวสักแงงๆๆๆ
เหงา
ใส่มื้อใดก็ ถึกซ้ำๆเก่าเลยพี่น้องใส่ใส่ก็ถือคือเก่า
เราจะหาย
โอ้
อืมไปขิงแม่นี่ไหม
นี่เป็นโลนบ่เฮา กบมันก็เหยียดจริงนี่เออขึ้นแล้วเว้ย เบิดแล้วครับพี่น้อง นี่เห็นมาจากตัว
ก็หมด
ถึงหลังละตัวเบิด
ไม่หลายตัวอีกที สิบก็ตัวนี่บ่
จากตัว หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเนี่ยอย่าเต้นมาล่ะ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองบ่
สอง
เออ ก็ถือว่าหมานเนี่ยนะครับ
สองสี่หก
ซ้ำสิกินกบเนี่ย <laughs> มันเป็นเรื่องง่ายมาก
สองสี่
ถ้าว่ามันมีกบนะ
สิบสามตัว สิบสองสิบสาม
เนี่ยเฮาก็ดองไว้อีกครับพี่น้อง
เออ
มื้อนั้นฟ้าวครับ ฮะ
ไปไปฟังไหน
โอ้ยหากินใกล้ๆเราค่อยนี่เลาะตะเวนตกดินเนี่ย <laughs> ได้ว่าเจ้า
นี่เขียดหาตัว
ฮะ เดี๋ยวเอาไป
ตัวหนึ่งซ้ำมันอีเพนนะ
ตัวใหญ่ดิ ถ้าคุณ
เอาสองบนนี้เลยเนี่ย
ทางของอ้อยมันมีกบเถ่าแล้ว
มันอยู่อันมา
โอ้
มันใกล้ตะวันละ ผมไปผมไปนี่เขียดดอก
นะ ถือว่าหมานเนี่ยนะพี่น้อง
มันก็คือนี่ดอกนี่อ้าว
มันหนาวครับมันบ่ค่อยขยับดอกกบ ไปไปมันเที่ยวอยู่บ้านเที่ยวบ้านนี่เลยนี่
มันล่าแล้ว
<laughs> ของประจำการเนาะ
เฮียก็เริ่มหายากแล้วเฮียก็ได้
ว่าจะหายากเด้อ
เอาก็คิดเหมือนจะไปต้อนนก
ไปเด้อจานเบกจะไปต้อนนกแกนาครับพี่น้องแต่มันถ่ายลงคลิปบ่ได้นี่ บ่วงจากค่ายอีสานเขียวเนี่ยครับ คลื่นเขาเอิ้นคลื่นนะผมเฮ็ดเองได้นี่ บ่วงหมุนครับนี่ ห้าสิบสองบ่วงรับรองว่าดับแนวแท้ๆถ้ามันถ่ายลงคลิปเลย
สางทึ่งเลยมันคือห้องเห็นนกได้
ก็ คักแล้วนกไก่หน้าหลายครับช่วงนี้ ไปคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้สำนี้ครับผ่าตรงบ่ได้ยามดอกมันสวย
เออตัวใหญ่อยู่
เฝ้าไปเข้าขึ้นเล่า อืม ก็
ก็ดีเด้อตัวท่าน
ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามครับผม เจอกันคลิปไม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็บ่ปานใดดอกเพราะว่า
กินท้องกับว่างกัน
เมื่อคืนโอ้ย ไปมั่วหน้าห้างครับผมเมื่อคืนก็ไปแจ็ค
มันขึ้นเมามาแล้ว
โอ้ย
ไปแจ็คเมาเมาหัวลำ ไอ้ขอลาไปแล้วครับผมขอบคุณทุกการติดตามครับ ทุกคอมเมนต์ตอบทั้งหมดนะครับ ก็โชคดีไม่ใช่ทุกท่าน ไปสวัสดีครับเจอกัน
ห่วงตลก
กับคลิปเขาขึ้นเราไปแจ็คไปสวัสดีพี่น้อง
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวจานเบียกเฮ็ดช่องอยู่ <laughs> เดี๋ยวไปซื้อโทรศัพท์จากหมื่นกัน มาผู้ใดสนับสนุนมา <laughs> แหมกบเฮา มันหนาวมันบ่ค่อยติงเลย
มันหยัง